สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท วันนี้จะมาลับสิ่วให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมแล้วนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2567 นะฮะ สิ่วชุดนี้มีทั้งหมด 5 เล่มนะฮะ มีขนาด 1 นิ้ว 1 นิ้ว นิ้ว 2 หุน แล้วก็มี 1 นิ้ว แล้วก็มี3/8 แล้วก็มี 1/2 แล้วก็มี 1/4 นะฮะ ก็ประมาณ 5 เบอร์นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาลับให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะฮะ ขอพูดถึงตัวสิ่วก่อนนะฮะ ก็คือตัวนี้เป็นสิ่วหน้าใหญ่นะฮะ ผมได้ทำการเก็บหลังใบจากเครื่องขัดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมาลับเปิดหน้าคมด้วย freehand แล้วก็ด้วย jig นะฮะ แต่ว่าวันนี้จะลับ freehand ก่อนนะฮะ แต่ว่าจะใส่ให้ดูว่า jig เขาจะใส่ลับยังไงนะฮะ จับด้านล่างก็ได้นะฮะ ตัวนี้นะ จับด้านล่างก็ได้ อย่างนี้นะ หรือว่าจับด้านบนอย่างนี้ก็ได้นะ จับด้านบนอย่างนี้ก็ได้ ส่วนการลับก็เดี๋ยวผมจะจับด้านบนนะ ถ้ามันเป็นตัวใหญ่ก็ให้จับด้านบนนะฮะ นี่ฮะ หมุนหมุนเข้ามาแบบนี้ ไม่รู้มันได้ไหม โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ก็ต้องจับด้านล่างฮะ จับประมาณนี้ก็ได้นะ จับล่างสุดก็ได้นะฮะ หรือจับติดขอบก็ได้นะ เดี๋ยวผมจับติดขอบให้ดู มันจะมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม นี่ฮะ เป็นรูปตัว V ตัว C หรือว่าจับด้านล่างก็ได้นะ โอ้โห ผ่านไป 2 นาที ก็มันเป็นจิ๊กของจิ๊กจีนนะฮะ คุณภาพก็ตามราคา เราจับให้ตึงๆนิดนึงก่อนนะ ไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็เราต้องการองศาเดิมของโรงงาน เราก็บางคนก็จับแนบกับชิ้นงานไปเลยนะ แต่ว่านี่ฮะ วิธีง่ายสุดก็คืออย่างนี้เลย อ้าว เป๊ะเลยนี่ โอ้ ไม่เป๊ะ ก็เลื่อนนะฮะ ไม่ให้แสงมันลอดผ่านตรงใบไปนะฮะ ไม่รู้ในภาพเห็นไหม เดี๋ยวผมส่องก่อนนะ นิดนึง ขอแต่งก่อนนะฮะ ขอแต่งก่อน มันใช้การขยับค่อนข้างจะนิดมาก แล้วทีนี้ในกล้องก็น่าจะดูไม่ดี ถ้าไกลขนาดนี้ผมก็ไม่เห็นนะ เอา เวรกรรมนั่นเห็นไหม เมื่อกี้ไปจับตรงนี้มันก็เลยไม่ได้ มันก็เกือบได้แล้วเมื่อกี้นี้ แต่สุดท้ายแล้วก็ ต้องมาปรับตรงนี้อยู่ดีนะฮะ ขออนุญาตข้ามกล้องนิดนึงนะ นั่นไง ตัวนี้เป็น คล้ายๆนี่ฮะเอามาขัน เดี๋ยวมันเย็นถ้าใช้ไขควงเดี๋ยวมันเย็น แล้วก็มา ลองไถดูนะฮะ อ๋อข้อสำคัญนะฮะ เห็นลับมีดตัวนี้ก็มีนะฮะแล้วก็จิ๊กตัวนี้ก็มีแต่จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะที่ต้องการก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะ ให้ดูนะฮะ เขาเหมือนจะเป็นรอยกลมๆนะฮะอยู่ตรงกลางแสดงว่ามันเว้าอยู่ตรงกลาง แล้วมันกินทั่ว เราก็ลับไปเลยนะ ในการลับก็อย่าลืมนับด้วยนะฮะ โอ้มันไม่ได้เว้าตรงกลางนี่มันกินตรงกลางด้านข้างมันเป็น มันเป็นเนินลักษณะแบบนี้ ตรงกลางมันจะเป็นตุ่มๆแบบนี้ ก็กินไปก่อนนะฮะตอนนี้เป็นเบอร์400นะฮะเบอร์400เอาไว้เปิดคมเบอร์ 1000 เอาไว้ลับคมนะฮะ ก็ละ350 บาทเรื่องไงนะครับผมจำไม่ผิดนะถ้าไม่350ก็เป็น320นะฮะ ไม่ได้ขายนานแล้วลืม น่าจะเกิน4 เดือนละ เบอร์400นะฮะเอาไว้เปิดคมเบอร์ 1000 เอาไว้ลับคม รู้สึกว่าจะบานเลยนะฮะรู้สึกว่าน่าจะนานอยู่พอสมควรนะฮะ ดูนะฮะ น้ำหนักมือเรา ตรงนี้น้ำหนักผมเห็นไหมฮะมันจะเป็น นี่นะน้ำหนักมือ ด้านซ้ายจะเยอะกว่าด้านขวานะฮะเพราะว่าเราคว่ำตรงนี้ลงมันก็เป็นด้านซ้ายเรานะฮะ พยายามกินให้เสมอหน้าหินนะฮะ กินให้เสมอหน้าหิน แรกๆว่าจะลับ freehand เปลี่ยนใจไม่ลับแล้วเจอสภาพใบแบบนี้ หลังจากเราได้แล้วเราก็มาเก็บตรงนี้นะฮะ ผมไม่เห็นกล้อง แล้วก็มาไถแบบนี้เลยนะไม่ควรที่จะลับแห้งนะฮะให้ลับเปียกนะฮะ ลับกับน้ำดีที่สุดนะฮะแล้วก็น้ำนี้ก็ ทำขวดอะไรก็ได้แล้วก็เจาะรูให้มันบีบได้นะนี่ฮะ แล้วก็ มันจะได้ไม่เลอะเทอะช็อปเรานะฮะ หรือบางท่านมีอ่างก็ แล้วแต่ความปรารถนาเลยนะฮะ ก็ลับประมาณนี้นะฮะนับด้วยนะ ถ้าไม่นับก็กลับประมาณเอานะฮะ น้ำหนักมือซ้ายขวาสำคัญมากนะฮะ อย่าลืมนะฮะชุดนี้มีทั้งหมด5เล่มนะฮะเบอร์400เอาไว้เปิดคมเบอร์ 1000 เอาไว้ลับคมนะฮะ รู้สึกว่าด้านซ้ายจะกินไปค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าใบมันก็เบี่ยงด้านขวาด้วยแหละ ใบมันน่าจะไม่ได้ 4-5 องศา ถ้าเราได้ประมาณนี้แล้วก็ เก็บหลังใบนะฮะ เพราะว่าเนื้อเหล็กมันจะปิ้นไปแบบนี้นะฮะ ปิ้นไปลักษณะแบบนี้ถ้าฟันมันมาแบบนี้มันก็จะไปแบบนี้นะถ้าเรารับด้านนี้ เราต้องเก็บด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่เก็บก็ มันจะตอกไม้ไม่ค่อยดีฮะกินไม้ไม่เข้า เดี๋ยวมาต่อกันที่เบอร์ 1000 นะรู้สึกว่ามันจะมีเกสรมาแล้วแหละ ให้เราเอานิ้วลูบดูอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ เอาปาดมาแบบนี้นะให้ลูบขึ้นแบบนี้แล้วหรือว่าลูบด้านนี้นะฮะ หรือว่าทำแบบนี้ แต่ผมจะชอบใช้นิ้วโป้งนะอย่างนี้ สัมผัสดูนะฮะถ้าเกสรมันไปด้านไหนแสดงว่า สมมติเรารับด้านนี้ใช่ไหม เกสรมันมาด้านนี้แสดงว่า มันได้ที่แล้วเราก็พลิกกลับมารับอีกด้านประมาณนี้สมมติเรารับด้านนี้ แล้วก็พลิกกลับมารับหลังใบแล้วก็อย่างนี้เลยนะฮะถ้าใช้จิ๊กก็ ประคองไปแบบนี้เลย นี่ฮะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตัวนี้เป็นเบอร์ 1000 นะฮะ เบอร์ 1000 เอาไว้รับคมนะฮะเอ้ยใช่เอาไว้รับคมเบอร์ 400 เอาไว้เปิดคมนะ สำหรับงานเร็วก็เป็นหินกากเพชรตัวนี้นะฮะดีที่สุดนะฮะหรือว่าถ้าใครมีเครื่องก็ แจ๋วเลยนะฮะ ถ้าเราจะเอาคม ต้องการที่จะพอแล้วก็ ให้ไถไปด้านเดียวนะไถไปทางเดียวนะอย่าดึงกลับ เปลี่ยนทางด้วยสลับด้านหิน ถ้าว่าหินมันจะได้สึกไปพร้อมกันนะฮะ ก้อนนี้น่าจะเกือบปีแล้วว่านี่ คู่นี้ น่าจะเกือบปีแล้วถามว่าใช้ได้นานไหมก็ถ้าคุณมีงานเยอะมันก็ใช้ได้นานนะ <laughs> มันก็ใช้ไม่ได้นานแต่ถ้าคุณมีงานน้อยมันก็ใช้ได้นานนะ แต่ผมก็มีงานมาเรื่อยๆมันก็ใช้ได้น่าจะเกือบปีอยู่นะบางทีผมก็เปลี่ยนทิ้งก็มีนะ มันก็รับได้อยู่ สำหรับคนใจร้อนก็น่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะฮะ ถามว่ามันรับเร็วไหมรับเร็วนะแต่ว่าถ้าผ่านไปนานๆมันก็ยังกินอยู่แต่มันจะกินช้าลงกินได้น้อยลงนะ เหมือนกับกระดาษทรายที่มันเริ่มสึกนะฮะ ถามว่ามันขัดได้ไหมมันก็ขัดได้แต่ว่ามันสึกแล้วอ่ะ ก็ น่าจะได้ที่แล้วนะ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบคมให้ดูว่ามันจะคมจริงไหมไอ้หนูนี่ ไม่รู้ว่าเจ้าของคลิปจะหน้าแหกไหมนะ เดี๋ยวเรามานี่เลยเจอกับกระดาษนะฮะ กระดาษนี้น่าจะผ่านมาสัก2 อาทิตย์แล้วแหละ3 อาทิตย์แล้ว หมายความว่ามันมีความชื้นอยู่ในกระดาษนะฮะ ที่ว่าผ่านมา2-3 อาทิตย์ ไม่รู้คมไหมนะ ไม่ใช่ปาดแขนนะ สังเกตตรงนี้นะ อันนี้รับแห้งนะฮะ รับแห้ง แบบโกนแห้งๆเลย แต่ไม่เอาออกเยอะนะ มันก็แหว่งอยู่นะ ขี้ไคลออกด้วย นี่ไง ขน ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหินลับมีดแบบหินกากเพชรหรือว่าจิ๊กลับใบนะฮะแป๊บนึงนะผมขอหยิบก่อน ก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะ ฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะในห้อง ตัวนี้เป็นจิ๊กลับใบนะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เหลืออยู่3ชิ้นนะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ เหลืออยู่3ชิ้น ตัวนี้ปรับแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ส่วนหินลับมีดหินกากเพชรก็เป็นเบอร์400แล้วก็เบอร์1,000นะฮะ เบอร์400เอาไว้เปิดคมเบอร์1,000เอาไว้ลับคมก้อนละ300เท่าไหร่ไม่รู้ลืมแล้ว ก็ทุกรายการส่งฟรีนะฮะ ทุกรายการส่งฟรีแล้วก็ ตัวนี้ก็มีจำหน่ายนะฮะเป็นสิ่วโรงงานนะฮะแต่ผมเอามาชุบแข็งให้ใหม่นะฮะแล้วก็เอามาลับคมเปิดคมให้พร้อมใช้งานก็จะส่งไปให้นะแต่ไม่ใช่ด้ามนี้นะไม่ใช่ด้ามนี้เป็นด้ามแบบอื่นนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับงานไม้คนไม่เต็มบาทนะฮะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมานำเสนอสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม